สวัสดีมาดูผลหวยหุ้นนะครับของจีนนะครับของวันศุกร์นะครับตุ10 ธันวานะครับ จีนจะเป็นของ2ตัวบนนะครับรูดขึ้นลง24ตัวนะครับเลขชุดที่คือเลข25นะครับก่อนอื่นต้องแจ้งกันว่าใน YouTube กับ Facebook นี่คือผมจะลงแบ่งปันกันไปวันจันทร์กับอังคารเป็นหลักนะครับลงให้ครบทั้ง5ชุดนะครับส่วนท่านที่อยากจะตามทุกวันในไลน์กลุ่มก็ค่าสมาชิกครั้งเดียว600 บาทนะครับตามได้ตลอดไปนะครับ โอเคนะวันศุกร์เลข25นะครับรูดขึ้นลง24ตัวก็คือกดตั้งแต่01 02ไล่ไป24 25 26ไล่ไปถึง48 49นะครับ ครบคือ49ตัวนะครับแต่ตอนกดจริงบางท่านจะกดครบหรือว่าเลือกตัดทิ้งบ้างก็ได้นะครับ ส่วนการเล่นก็คือเช้าหยุดเช้าถูกคือหยุดนะครับเช้ามาถูกบรรทบไปที่รอบบ่ายนะครับเพราะเดี๋ยวนี้มีเว็บจ่ายบาท2ตัวบาทละ100เยอะแล้วเหมือนกันนะครับไปลองหาดูกันเอาเองนะครับ โอเคนะครับจีนก็ถูกรอบเช้าไปนะครับจีนเช้าบนคือ35นะครับจีนเช้า2บน35นะครับ โอเคนะครับผมจะขอจบคลิปผลเพียงแค่นี้นะครับ